รถ
โรบอก
บักคุย
เกม แมป แมป แมปหยังเว้ย
แมปรถ
รถเนาะ โอเค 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 ตั้งแคมป์กันนะครับพี่น้อง เบิ่งกันเด้อ
ตามมา ตามมา
ขับโคตรยากนะรถคันเนี้ย ส้นแม่งเลย ไป คิวสิริ กำลังไป กำลังไป
ตั้งแคมป์เทิงเขา
เทิงเขาเลยเหรอ
เออ บ่ไปดีกว่า บ่ไปดีกว่า เทิงเขานะ เอ้ย รถติดเชื้อยังเนี่ย
คิวสิริ คิวเฉินว่าว่า
รถติดเสาไฟฟ้า เออ บักห่านี่ขึ้นเขา
เชียร์ละ ปาดปานงูนี่โตกูแม่ง กำลังไป กำลังไป ขึ้นเขา ลงเนิน โอ้ ขับช้าเนี่ย กูเบิ่งข่วงกูดิ <laughs> อยู่นี่ด็อกเตอร์ อยู่นี่ด็อกเตอร์
มึงไฟเลี้ยวนะแม่
ปกติเว้ย เชียร์ละ ฟาก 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 เทคไป ฟาก
โอ้ย อย่ามาแต่ละมึง
โอเค เสกไหม แบบ ไปเถอะ
ดีครับพี่น้อง รถบ้านเฮา เอ้ย อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าขี่แฮงไงแม่ เอ้ย
โอเค เบิ่งฐานนั่นเด้อ เดี๋ยวกูใส่บ่วงก่อน ไปใส่เดี๋ยววะ หลังเลยวะ
ต้องการขึ้นสะพานหานี่ แต่กูหาทาง
โอเค
เออ ลืมเบรกนี่
ไปเถอะ จะมาสะพาน เสร็จแล้วกูไล่รถเบรกกูอยู่
เบรกดิ
มาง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 า
เบรกมือ เบรกมือ นี่ไหม
ขี่เบรกมือแล้ว ไปต่อเถอะ เออ มันใกล้ฮอดแล้ว เรียกว่านี่วะหัวหน้า
ไอ้หัวหน้ามึง
มึงไง มึงคนนำทางแม่นบ่
แขกนะ
มึง คือมึงเป็นไกด์แม่นบ่ ไกด์ เออ ไกด์ คนนำทางอะนะ ไกด์ <coughs> เฮ้อ หมุนป้าหมุนดุง
โอ้บักห่านี่
ทางไหนต่อใกล้
สะพาน
สะพานไหน โอ้ตรงนี้นะ โอ้ ไปกันต่อเถอะ ตรงนี้เคยมีผีบ้าข้างถนนมาอยู่นะ
ตอนนี้ผีบ้าข้างถนนก็ดี
Yes sir
ตั้งได้ดีวะเนี่ย
บอกว่าไปตรงเนื้อครั้งเนี้ยต้องบอก
โอ้
อ้าว
รถเปื้อนมัด ขี้ตมเลย
เสียแล้วต้องพูดว่าขี้ตม
โอ้ได้ขึ้นสักบาทนึง
มันขึ้นบ่ได้
คนแม่ดอก
กูว่ากูบ่
ไปละบาทดิกู
เชื่อไปนะไปนะรถกูลงคลองไปแล้วนะ ขึ้นบ้านขึ้นบ้านคือ นั่งนี่โอเค
น้ำมันอย่ามาเหมือนกลางทางได้ไหมนี่ น้ำมันรถก็ได้
รถกูก็ลงคลอง
เป็นหยังตรวจคืนบ่
ตรวจคืน เขาป้า ทำไมรถมันโคลงเคงวะเนี่ย
รถสับกูกะข้างแม่งกะบึง
ว้าววิวโคตรสวยเลยเอ้ยฉันลงป่าลงป่าเออ เออ ลงป่า ลงป่า ลงป่าแล้ว เออไหนวะลงป่าแล้วมาเลย ทางกูเนี่ย รถไฟวัวเป็นเทนมา เจ้าอุ้งอุกกาบาตตก
ไปทิ้งโพง คือบาดโพง
อุกกาบาตตก เขาสัญญาณไฟ
ซื้อเสบียงก่อนมานี่
เดี๋ยวซื้อ
ไปซื้อไปอยู่ตึงเขานี่
ไม่ใส่วะนั่นนะ ไปเลยด็อกเตอร์ 1 ชั่วโมงผ่านไป เสร็จแล้วคลิปพูดละเสร็จละ
มันไปซื้อของแมงน้ำหัวไปจน1 ชั่วโมง
อย่าซื้อ
เว้ย
อย่าซื้อ
เงินมีจักบาทนั่น
เออแล้วนึง
หมื่นบาท
อย่าซื้อ
โอ้ยมาสิแม่ง ไปเลยบ่เนี่ย
อย่าซื้อ
เป็นแม่งยังบ่ ถ่ายคลิปเลย
เปิดเลย <laughs> Yes sir. ลงคลอง ลงคลอง ข้างหน้า
ลงคลอง ลงคลอง
ข้างหน้ามีคลอง ข้างหน้ามีคลอง
บ่ ขี้ตมอยู่ในนี่
Yes sir.
เป็นเชี่ยหยังนี่ มันเป็นแม่งหยัง
กูเห็นอนาคตแถวนี้มัน
อนาคตเท่านี้ละ
อนาคตนะ กูเห็นกูเห็นมึงสิลงคลอง
กูสิพาตก
รถกูหัวคิว เหี้ย อุบัติเหตุ เหี้ย อุบัติเหตุ เออ หนีเร็ว หนีเร็ว อุบัติเหตุ
รถติดอยู่วะ
อุบัติเหตุ
รถไปบ่ได้
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ
รถเป็นหยัง
บอกว่าอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ
หยังวะ
อุบัติเหตุ
รถกู รถกูลงหิน รถกู
อุบัติเหตุ กูบอกแล้วอุบัติเหตุเว้ย
โอ้ย ถอยได้
นี่คืออุบัติเหตุ เอ้ย คืออะไรนะ ขนม ขนมมันโย่ ขนม ขนมก็สิเละแล้ว ขนมมันสิเละแล้วนั่นแหละ
เอ้ย
รถมันปินปีดวะ
ตั้งได้ดูว่าแม่งเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นวะข้างนอก Yes sir. Yes sir.
กูปล่อยพวงที่แม่จังหน่อย
กูอยู่ในรถมึง Yes sir. ตกรถ Yes sir. เฮ้ กลางคืน ทางไหนมันสิฮอดนี่ฮึ แล้วตอนนั้นมันสิฮอดเนี่ย ว้าว อากาศข้างนอก
ยังบ่ฮู้เลยบ่มึงนี่
พวกไหน เอาเสาไฟปลิว What the hell?
ยังบ่รู้เลยไหมว่าเฮ็ดหยัง ยังบ่รู้เลยติ
กูเห็น กูจะมาหูซ้ำ เอาไฟปลิว เสาไฟปลิวเมื่อกี้ เห็นอยู่เสาไฟแม่งปลิวเหี้ย เห็นอยู่ปลิวออกมาเลยแม่ง กูจะหูตัวสาว่ามันโคงเคงเว้ย
แอบปล่อยพวกแม่งกันยังบ่รู้
<laughs> Yes sir, yes sir, yes sir. พอ ไก่นำทาง SCP โทรศัพท์ ต้องคุยกับ SCP นี่กันหรือ
กูหาของ
มันฮู้อนาคต SCP นี่ มันบ่เป็นมิตร มันบ่มีพิษภัยหยังเลย SCP ตัวนี้ มันทำเหี้ยอะไรไม่ได้
น้องสวบไข่มึงเลย
มันโทรศัพท์ได้ มันโทรได้
บ่มีหม่องตั้งแคมป์ระบาดนี่
ฮอดแล้วนี่ นี่ เรียกเขาไปในป่านี่ ป่านี่ ป่านี่ มาหา
เออ มันทางตัน
บ่า เฮามาหยังหม่องจุดรับงานวะเนี่ย มึงเอาพ่วงกลับมาเนี่ยโอเคกลับมาละ นี่แหละพอแล้วจุดตั้งแคมป์เนี่ยป่าอุดมสมบูรณ์เนี่ย พอแล้วพอแล้วป่าอุดมสมบูรณ์
ตั้งหมองได้บ่ตั้งแม่งมาตั้งหมองสะพาน
มองในป่านี่ก็ได้นี่ในป่านี่ในป่านี่
ปานกูขี่รถเขาไปได้เนาะ
มึงก็ไปสั่งรถเข้ามาก็ได้
เสกรถไหมเสกรถไหม
Yes ป้าทางเนี้ยนี่เสร็จที่เรียบร้อย รถแห่งสุมหาปลัยนะครับ คุณผู้ชมรถหัวขวดนะครับ อันนี้โอเค กลัวว้าว เอ้ยไงมาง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 ไหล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  กูกลับไปหา
ไทยหนาไทยหนา
ขอเลี้ยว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 
กูคือไทยบ่ได้
ไทยอย่างบ่ได้ว่าเยอะมาแอมหมอจ้ะ เออา
ยังไม่รู้
กำลังไปหารถพวกกูขวดรถกูขวดสาเลย มันอยู่ไหนวะเนี่ย
แต่มึงอยู่ไสมึงขึ้นไปหาเมียงบ่
สะพาน
สะพานนะมึงถอยหลังเลย
แต่กูคือไปเจอมึงวะ
ไปหาพัม
ไปดิไปดิ ก็ไปเจอยังไงล่ะ ฟังปลาไว้ล่ะ ใครวะน่ะมันหนังกาเมื่อกี้
อายมีบ่อายอายมีบ่
แมงแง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 งเชียร์แล้วเชียร์แล้วโอ้ติดติดโอ้เชียร์เกือบแล้ว เชียร์แล้วติดเอามาได้
สั่งแมง สั่งแมงแมงงั้นดัก ความโปกูบอกให้ตั้งแคมกับบ่ตั้งนี่มึง
มึงตู้กูก่อนดิ
เออรถกูติดรถกูติดเอาเอาเอารถกูก็ติดคือกันเอาเอาเอา
อ้าวมาสิแมวนี่ พร้อมกัน
เออรถกูสิความ
อะไรตั้งแคมว้าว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 กูโดน
มาละ
มันนี่กู ได้ได้ได้นี่กูดี
เอากูก็สิพามึงไปตั้งแคมมึงไม่บักห่า
บ้าโอ้ยนั่งหูเรื่องนี่กูหน่อยขี่กากเอ้ยกูไปขี่กาไปขี่กา
ห้าขี่กาขี่เหี้ยนได้ไหม
ขับรถดีปะ เฮ้ยขับรถเยสเซอร์ไปดีกว่า
แบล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 
ไม่รู้ใส่บอลรถเยสเซอร์นี่รถเยสเซอร์
แบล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 
มันไปทางไหนวะจะคูช่วยกัน
สะพาน
สะพานไหนทางนี้
เออสะพานเลย เออ
ไปหา ตรงไปเลยป่ะ
โยโย่เออเออเออ
ไปละมึงอย่าลองเดี๋ยวตีลิขสิทธิ์เฮ้ย
หายส้นไปครับ ส้นบัสสุยาง
ไป ลุยยกตึก
ส้นไปหอดกู
ไปเลย
ขึ้นเขาดีกว่าว่าแม่ง
เข้าได้ปะ
เขาทำหน้าค่ะ
เขาทำนะคะ มันเขาบอกว่าเนี่ยมันล่ำลือกันว่า เนี่ยมันมีพญาศรีนาคราชปกครองอยู่ด้วย
หุบปาก
ว้าวรถตกคลองแล้ว
บักฮาเนี่ย
ว้าว ว้าวน้ำใสกิ้งเลย โอ้ว้าว
จะได้ไปบ่มือนี่
น้ำใสกิ้งเลย
พร้อม
ว้าวดูไหม น้ำใสกิ้ง
จะได้ไปบ่นี่กูไปไกลอยู่เลยนี่
ไก่ <laughs> ดูขวด
ไผแม่งนี่ลูกกระบะสูกระปกสูโคงนี่ก็ขี้ต้มนี่
เลย ไม่คิดตุ้มคนไหนวะโอ้ยจ้าเลยล่ะ ไปหา
นี่แนวไหนมึงสิมาวะ
ขึ้นเขาเนาะโอเคได้กูผ่านกูขึ้นเขาวะ
บ้าบ่ยังบ่หอดอยู่ ยังบ่ได้ขืนเอา
นี่คืออุบัติเหตุ
ไปก่อนได้บัดนี้
ฉันรถตกโอเคไปกูไปหา มึงตรงไปเหรอ
เออ
โอเค ไปเลย โอ้ยทุกจาง เจ้าอุกบาตกรถยกเลยเมื่อกี้ เนี่ยแม่ เออมึงเก็บทางไหนวะ
ข้านี่แม่
ทางไหนวะ
โอ้ยบักอันเนี่ย
ทางไหนวะ
ขวาตัว
ฮะ เห็นรถโอเคขวา เห็นรถนิดหน่อยเขาป้าเลย ไปเลย เออ ฮะ ไปเลย
มึงเบิ่งหลังรถน้ำกูเด้อกูเตะไฟเลี้ยวนี่
อุ้ยเชี่ย
เอาไปหยัง
เบรกอยู่ กดเบรกอยู่
เบรกมือมีอยู่เดี๋ยวคือบ่กดข้างวะ
อะไร อะไรคอยกดข้างอยู่แต่มันไหล อุ้ยเกือบชน ไปเลย คลอง นะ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  ไป ทางนี้นะโอ้ยเชี่ย ทางผิดทาง
รถสิบล้อตก
ใส่ใส่ใส่เฮ้ยสีน้ำเงินเหรอถ้าสีน้ำเงินเหรอใส่ดูดิ เออนะ
บาเนี่ย
มึงอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขา อย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาด็อกเตอร์ มึงอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขา
รถกู
มึงอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขา อะไรเขาสิหัวเนี่ย ตามไปเลย
โอ้บักห่านี่รถเป็นลิง
ปีนหัวเลยแม่
เอาจะบึ้งเลยเด้อไฟเลี้ยวรถไฟเนี่ย
Yes sir โอ้
มันมีทางขึ้นก็มัน
หมุนป้าหมุนหลุมพวกกูรถหมุนป้า เออตั้ม
แม่งทางโคตรแคบ
อุ้ยทางขึ้นว้าว yes sir กูว่าไปเลยปะ ว้าว yes sir
อย่าเข้าเชื่อ มันยากๆคุณน่ะ
ว้าว yes sir ทางขึ้นเท่านี้เหรอ ขึ้นเขาเลยว่ะ โอ้ ชิ ขึ้นไป
เวลาเขาทำหน้าค่ะ
เขาทำหน้าค่ะ มันคือ รัก ใครน่ะบุกควงด้วยน่ะ หินใหญ่ค่ะ สาบใครน่ะ เหี้ย
นี่ยาบ้าผู้ฉันได้นี่
น่ะ เดี๋ยวว่า แคบแคบกูก็เลยมาแคบ
ของมันวะ รถถึงไหนโด
อุ้ยรถไฟไม่เนี่ยบุกควงเนี่ย รถใครวะ ไม่ใช่วะเนี่ย
รถคือกูพร้อม
เออ รถใครวะ
รถใครเนี่ย มาได้ไงเนี่ย
ไป ชิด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 
โอ้เราไม่ใช่ตัวเขา ตัวเขาไม่ถึงทำไมเลยเดียว ทำช้า ไปดู
ติดแล้วติดแล้วโอ้ยโอ้โอ้ยูยูยูโอเครอดรอด เย้พอแล้ว ยังไปดักมันเนี่ย ดักไปนี่คือ ดักไปเนี่ย ดักไปเนี่ย
ดากไผ่โอ้
ดักไปหนักว่ะ
ดากไปหนักเลย
เออดักไปหนัก
รถสั้นรถสั้น
โอ้
รถสั้นรถสั้น
ไปเถอะ โอ้ รถสั่น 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 สั่น รถสั่น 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 รถสั่น
ตกเขาเด้อ
ไปเลย เยสเฮ้ย โอ้ อย่าอี อย่าอี อย่า ด้านกลางเป็นหนึ่งบ้านหนึ่งบ้าน
นี่แม่งสุด
โอเค ชักสนุกเลยแม่ง
มีปั๊มอยู่ภูเขา
ปั๊ม
พอแล้ว
Yes sir เย้ มือมาทางนั้น โอเค เบรกก่อน พ่วงไผเนี่ย
มันบ่แม่นพ่วง
เอาละ เดี๋ยวคุณ
นี่ พ่วงไผ มึงตั้งแคมป์เฮา
เย้ ในที่สุดก็ฮอด
สักที ยามเฮาลง เฮาสิลงจังได๋ ตกเขาเลยวะ
นี่ละ
เอาเต็มมาจะ
เสกเอาไหม กูเป็นพระเจ้า
เอาดิ
เอาดิ <laughs> ไม่ไหวเลย
แต่เขาบ่มีทางนอนนี่ มึงสิให้เฮ็ดจังได๋วะ
เออเนาะ
รถบ้านมันเกือบบ่เสกกู
เออเนาะ
เสกเลย เสกเลย
รถบ้าน
เดี๋ยวเฮ็ดเป็นรถ เฮ็ดสัญญาณ
หึ
อีหยังนี่ ซัดหยังนี่
ฟังเขาบ่จะติด ลองใส่ดิ
ตัวกูต้องออกไปเชื่อมอีกเด้
โอ้ยเนาะ เอาสัก เอาสัก เอาสัก
ตัวกูบ่อยากขึ้นมา มันทางมันสั้นแหม
รถบ้านบ่ล่ะ
เด้อ
ได้สิ
ซื้อละสองคัน
นี่สำหรับรถบัส โอเค ฮึบ เอ๊ะ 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 เทศจะเผาให้ปลากินนกกินก่อน
อันนี้คือของเขา
เดี๋ยว จำได้ว่ามึงขิมพวกไว้แม่นบ่ แล้วขนมมันที่เขาซื้อมาล่ะ
อยู่ในรถ
ว่ารถเยเซอร์ แล้วก็รอ แล้วเราเทน้ำมันลงไป น้ำมัน ให้น้ำมันพืช เทน้ำมันพืช เทน้ำมัน
อ่ะ เขาสิเป็นมาละอีกอันนึง
จากนั้นก็เอานี่มาใส่ เอานี่มาใส่
เดี๋ยวแป๊บนึง ข้อยขอออกลงไปซื้อของก่อนได้บ่นี่
ได้ ออกนะ มึงลงได้ปะ
ลงได้
เอาจริงดิ ว่ามึงสิบ่ตกเขา
บ่เชื่อก็ลองขึ้นรถข่อยนำบ่ล่ะ
บ่ <laughs> โอเค เสร็จแล้ว วาง วางกับเขา
เดี๋ยวสิมาแป๊บนึง
ว้าว บ้านของเยซื้อนี่หว่า
มีเครื่องคัน
ปะปงลง
โทรศัพท์เจ้าบ่มีสัญญาณ เจ้าก็เฮ็ดได้เด้อ
เยซื้อ ว้าว สุดขอบแมปเลยนะเนี่ย เสือ อันนี้เราอยู่เนี่ย
บอกทางนี่ กูบ่ฮู้จักทางนี่ นี่แหม ทางถอยรถนี่ บ่เห็นนี่
เรื่องตัวเขา อู้ เสียละ นี่คือขึ้นยังไงวะเนี่ย ผิด
โอ้ กูสิตกเขานำบ่วะ
นี่มีหลังบ้าน หลังบ้านพวกเขา ถือว่าได้ เฮ้อ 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 โอเคละ ลงตัว ตกไปนี่กูตายเลยเนี่ย ลงมาได้มั้ย อ้าว ข้างสองคนละบาทเลย
มันมีทาง มันมีทาง
ไงอะ
มันมีทาง มีทาง
โอ้ย อุ้ย ตกละ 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 โอ้ <laughs> ติดมีทางไป ตกอีกว่ะ บ่น่ะ บ่ชิด ตามมาเลย ตามมาเลย ตามมา ตามมา คุลงแล้วนะเว้ย ชิด คุลง คุลง โอ้โห เสียละ ตกไป กูอยากตายมือนี่ เสีย กูติด
บักนี่ตก บักนี่ มึงไหลตก มึงไหล
ลิงเป็นคิง เป็นลิงเป็นข้าง กูตายแท้ กูไม่อยากตาย มึงลงมาดิ อย่าลงมา อย่าลงมา
กระโดดขึ้นมาแหม มันก็ได้
เออ ดีดีดี เอา ตรงนี้ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว โอ้ย
ขึ้นได้ไป ขึ้นไป ไป ขึ้นได้ไป ปะขานี่
กูติดเขา ว้าย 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 อ้าว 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 เสียละ โอ้ ติดทางเขา
ที่แล้วมันก็หำกูมันก็หำกู
อยากขอหำอยากขอหำอยากหิน เชื่อตกไปนี่ก็ตายแล้วน่ะ ซ้ำเทตีมนายดีโปบ้าน
รอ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 
พีด
พีดพีด
ค่อยๆปีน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 กูกับเขากูใหม่แล้วเนี่ย
มันเกือบขึ้นไปเอาดิ
ใส่เวลาเป็นลิงเป็นข้างให้เบิ้ง
กูตกมาบักไก่เนี่ย
โอ้ shit not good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 . เจรถกูตกโอ้ไม่เชี่ยกูตกครับ กูตาย ใช่ ตาย
โออีอาอา โออา อีอีอา กูออกเซิร์ฟบ่ได้
ออกเซิร์ฟบ่ได้